ມື້ນີ້ຈະພາທ່ານໄປທຳຄວາມຮູ້ຈັກ พยัคฆ์ ศรีพนม กัปตันทีมและนักกีฬาทรงคุณค่า เอ็ม วี พี ชาวลาว ของโรงเรียนอบจไซนาด องค์การบริหารส่วนแขวงไซนาด ซึ่งหาก็นำพาทีมญาดแชมป์กານແຂ່ງຂັນບານເຕະນັກຮຽນ เจ็ด คน ລາຍການແຊ້ມກິລາ ເຈັດ ເອັດ ດີ ปี สองพันยี่สิบห้า ຈາກຂໍ້ມູນທີ່ປາກົດໃນສື່ກ່ຽວກັບນັກເຕະຄົນນີ້ ມີປະເດັນສຳຄັນທີ່ກ່ຽວຂ້ອງກັບການຂໍສັນຊາດໄທດັ່ງນີ້ ສະຖານະການຂອງพยัคฆ์ ศรีพนม สัญชาติเดิม สัญชาติลาว โดยมีพ่อแม่เกิดที่แขวงคำม่วน สปปลาว สถานะในไทย เกิดในไทย แต่บางแหล่งระบุเกิดที่แขวงจันทบุรี แต่สถานะทางกฎหมายน่าจะเป็นคนต่างด้าวที่เกิดในราชอาณาจักร เนื่องจากพ่อแม่เป็นคนต่างด้าว ผลงาน เป็นนักกีฬาคนสำคัญและ เอ็ม วี พี ของการแข่งขันบานเตะนักเรียน เจ็ด คน รวมทั้งเคยติดทีมชาติลาวชุดเยาวชน ยู สิบเก้า และถูกเอิ้นติดทีมชาติชุดใหญ่ไปร่วมซีเกม ความฝัน มีการระบุในข่าวว่า พยัคฆ์มีความฝันคืออยากได้สัญชาติไทย และอยากติดทีมชาติไทย เงื่อนไขการขอสัญชาติไทยที่เกี่ยวข้อง ถึงแม้นว่า พยัคฆ์ ศรีพนม จะเกิดในประเทศไทย และสร้างชื่อเสียงในบานเตะนักเรียน แต่การได้สัญชาติไทยยังต้องเป็นไปตามเงื่อนไขของพระราชบัญญัติสัญชาติพศ สองห้าศูนย์ห้า และกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ซึ่งมีช่องทางที่อาจนำไปสู่การได้รับสัญชาติได้ดังนี้ ช่องทางหรือเงื่อนไขสำคัญที่ต้องพิจารณาความเกี่ยวข้องกับกรณีนี้ หนึ่ง การขอสัญชาติไทย โดยผลงานโดดเด่น กรณีพิเศษ ต้องมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ และหน่วยงานระดับกรมรับรองว่าสร้างคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติอย่างแท้จริง เกี่ยวหลายที่สุด การเป็น เอ็ม วี พี และเป็นกำลังสำคัญในการญาดแชมป์ในรายการสำคัญของประเทศ ถือเป็นคุณประโยชน์ที่ชัดเจนและเป็นที่ประจักษ์ ถ้าได้มีการเฮ็ดเรื่องเสนออย่างเป็นทางการ อาจได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษจากกระทรวงมหาดไทย สอง การขอแปลงสัญชาติโดยทั่วไป มาตรา สิบ ต้องบรรลุนิติภาวะ มีภูมิลำเนาในไทยต่อเนื่อง ห้า ปี มีรายได้และหลักฐานการเสียภาษีตามเกณฑ์ และมีความรู้ภาษาไทย เป็นไปได้ แต่ถ้ายังเป็นนักเรียนและยังบ่บรรลุนิติภาวะ อายุ สิบเจ็ด ปี หรือคุณสมบัติด้านรายได้ยังบ่ถึงเกณฑ์ที่สูงหลาย ก็อาจต้องรอท่าหรือใช้ช่องทางผลงานโดดเด่นสนับสนุน สาม การขอสัญชาติตามมาตรา เจ็ด ทวิวรรคสอง สำหรับบุคคลที่บ่มีสัญชาติไทย และเกิดในราชอาณาจักร ต้องมีหลักฐานการเกิดในไทย บ่ปรากฏหลักฐานการมีและใช้สัญชาติอื่น เว้าฟังภาษาไทยเข้าใจ มีความประพฤติดี และอื่นๆ เป็นไปได้ เนื่องจากเกิดในไทยและมีทะเบียนประวัติ การเป็นนักกีฬาที่มีชื่อเสียงจะช่วยสนับสนุนความประพฤติดี และโอกาสในการได้รับสัญชาติได้หลายขึ้น สรุปสถานการณ์ปัจจุบัน มีโอกาสสูงที่จะได้รับการพิจารณาให้สัญชาติไทยเป็นกรณีพิเศษ เนื่องจากการสร้างคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติ และการสร้างชื่อเสียง โดยเฉพาะในวงการกีฬา อย่างใดก็ตาม การได้รับสัญชาติบ่ได้เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ เพียงแต่ชนะการแข่งขัน แต่จะต้องมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น สมาคมกีฬาบานเตะ หรือ กกท การกีฬาแห่งประเทศไทย เฮ็ดเรื่องเสนอขอต่อกระทรวงมหาดไทย เพื่อให้พิจารณาเป็นรายบุคคลต่อไป ถ้าหากบ่อยากพลาดข่าวสาร กรุณากดติดตาม สบายดี